อยู่ต่างประเทศอยู่คอนโดอยู่หอพัก อยากจะปลูกผักใช่ไหมผมรู้ว่าพวกนี้บ้าในการปลูกใช่ไหม ไม่ใช่หรอกพวกเรานี่แหละบ้าในการปลูกนะครับ รู้ว่ามันต้องใช้ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้ไก่ แต่จะหาได้จากไหนใช่ไหม นี่วันนี้มาดูนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถทำเกษตรได้สามารถทำธาตุไนโตรเจนได้ใช้เองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันยังสามารถที่จะ เร่งดอกได้อีกด้วยไปดูใช้กากกาแฟ แบบนี้นะ สักหนึ่งกำมือ หรือประมาณ5ช้อนโต๊ะนะครับใช้นมเทหมดเลยก็ได้นะครับใส่ไปเลย5ช้อนนะครับปลูกผักชีไปเรื่อยแล้วมันไม่ค่อยโตใช่ไหมใบมันรีบๆเนาะ นำมารดราดเลยนะครับ เร่งใบใหญ่เร่งใบโต ได้ดีมากๆอ๋อวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับใครที่ ไม่มีปุ๋ยคอกไม่มีขี้วัวไม่มีขี้ไก่ครับนำวิธีการที่ผมแนะนำนี้ไปทำดูนะครับไปลองใช้